สรุปดราม่า นาราเครปกะเทย โวยวายรุ่นจุดประทัดตรงที่คนลอยกระทง ก่อนแจ้งจับ และสาเหตุโต้เดือดตำรวจกลางโรงพัก เริ่มต้นจากนาราเครปกะเทยมาลอยกระทงถ่ายคอนเทนต์ที่จังหวัดอยุธยา หลังจากนั้นมีคนจุดกระจับบริเวณที่มีคนเยอะ และมีน้องๆ หนูๆ ที่เก็บกระทง แล้วไปโดนน้องผู้หญิงรายหนึ่ง นาราเข้าไปห้าม และมีปากเสียงกับชายรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ ผิวดำ เสื้อดำแบบดุเดือด จนนาราโพสต์รูปและเขียนข้อความว่า ฉันจะดูความสามารถของตำรวจอยุธยา ว่าจะทำได้ไหม สองคนนี้ทำผิดกฎหมาย แฟนขายพลุ อีกคนจุดพลุตรงที่มีคน พร้อมด่ากราด หลักฐานมีหมด ทุกคนช่วยแชร์หน่อยค่ะ ในเมื่อเขาห้ามจุดพลุ ดูสิ ตำรวจจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ต่อมานาราก็มีการโพสต์คลิป มีปากเสียงกับผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำอ้วนๆ ที่จุดกระจับ ซึ่งใช้ถ้อยคำดูหมิ่นกันแบบสุดๆ ชี้กันไปชี้กันมา หลังจากนั้นหนุ่มที่จุดกระจับกับแฟนสาวของคนผมทอง ก็เข้ามาแจ้งความว่าแฟนหนุ่มไม่ได้ทำและไม่รู้จักผู้ชายที่ก่อเหตุจุดกระจับ แต่เหมือนมีรูปที่ถ่ายด้วยกัน นาราจึงสงสัยมาด้วยกันหรือเปล่า และรูปก็เพิ่งลบไป ต่อมาสาวที่มาแจ้งความก็ได้โพสต์รูปลูกสาวที่ก็โดนสะเก็ดประทัดหรือกระจับ นาราจึงไปเคลียร์ที่โรงพัก ในระหว่างมาเคลียร์กันที่โรงพัก เจ้าหน้าที่หญิงขึ้นเสียงใส่นาราว่าหุบปาก จนนาราของขึ้น นาราจึงเข้าโวยใส่ ต่างคนต่างขึ้นเสียง ตำรวจหญิงก็อธิบายว่า พี่บอกน้องหลายครั้งแล้ว นี่มันสถานที่ราชการเสียงดัง จากการสังเกต นาราอารมณ์ขึ้นสุด เคลียร์กับตำรวจหญิงไม่จบ แต่จนสุดท้ายก็เคลียร์เข้าใจ ต่างคนต่างเย็นลง ตำรวจหญิงก็ขอโทษ ส่วนทางด้านอีกฝั่ง นาราก็แจ้งความกลับ หลังที่ถูกหนุ่มจุดกระจับด่าทอดูหมิ่นต่อสาธารณะ การจุดประทัดบริเวณนั้นผิดกฎหมายค่ะ ถึงจะมาแก้ตัวยังไงก็ผิดกฎหมาย คนมาก เด็กรอเก็บกระทงเยอะ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนด้วยค่ะ
ข่าวจัดหนัก ข่าวสั้นเข้าใจง่าย กดติดตามได้เลย